ศาลฎีกานักการเมืองออกหมายจับยิ่งลักษณ์หนีคดีทุจริตโรดโชว์อีกคดี สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวจากศาลฎีกา มีหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีกหนึ่งคดี จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งรับฟ้องคดีทุจริตโรดโชว์นัดตรวจหลักฐาน 12 กันยายนนี้ สั่งออกหมายจับยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยที่ 1 หนีไม่มาศาลเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 19 เมษายน 2565 ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวง มีคำสั่งรับฟ้องคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลอดีตรองนายกรัฐมนตรีนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนนายรวิโหลทองกรรมการบริษัทสยามสปอร์ตเป็นจำเลยที่ 1-6 ในความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตโดยมุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันราคาจัดจ้างโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย Thailand 2020 อย่างเป็นธรรมเพื่อเอื้อประโยชน์แก่บริษัทมติชนและบริษัทสยามสปอร์ตจัดทำโครงการดังกล่าวโดยจำเลยทั้ง 5 คนได้เดินทางมาศาลยกเว้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ได้มีเอกสารแต่งตั้งนายนพดลเหล่าทองเป็นทนายความจากนั้นศาลได้อ่านอธิบายคำฟ้องให้จำเลยทั้ง 6 ฟังโดยจำเลยทั้งหมดปฏิเสธข้อกล่าวหาและทำหนังสือขอขยายระยะเวลาคำให้การโดยศาลได้อนุญาตและได้นัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 12 กันยายน 2565 เวลา 9:30 น.พร้อมทั้งออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ไม่เดินทางมาศาลโดยไม่แจ้งเหตุและให้ปปช.ดำเนินการติดตามตัวให้มารับฟังคดีพร้อมกันนี้ยังได้อนุญาตนายรวิโหลทองไม่ต้องเดินทางมาฟังการพิจารณาและตรวจพยานเนื่องจากมีอายุ 80 ปีและมีโรคประจำตัว ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวนี้จาก The Nation และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Spring News นะครับและนี่ก็เป็นประเด็นร้อนทางการเมืองเมื่อมีการออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในเรื่องมีการทุจริตโรดโชว์ในอดีตที่เกิดขึ้นจนส่งผลให้มีการออกหมายจับในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ